อ่ะมื้อนี้ก็ได้มีออเดอร์หน่อกล้วยเข้ามานะครับเจ็ดออเดอร์นะครับผมครบทุกสายพันธุ์เลยนะครับ ที่มีพร้อมจำหน่ายณตอนนี้นะครับ เพิ่นสั่งเอาเบิดเลยนะครับ เดี๋ยวผมสิไล่ให้เบิ่งนะครับ ตัวนี้เป็นคาเวนดิชนะครับหน่อประมาณนี้แหละครับ เพราะว่ามันก็บ่ได้หลายเนาะมันมีหน่อยนะครับคาเวนดิชอันนี้ก็สิได้ปิดรับออเดอร์แล้วนะครับสำหรับคาเวนดิชแล้วก็มีงาช้างกับร้อยหวีนะครับนี่ก็งาช้างครับผมงาช้าง งาช้างนะครับ อันนี้ก็สิเป็นคาเวนดิชไข่พัตตะบองนะครับแล้วก็กล้วยงาช้างอยู่ข้างล่างนะครับ นี่ นี่ก็เป็นร้อยโอบ่แม่นเป็นน้ำว้าเตี้ยนะครับ ส่วนออเดอร์นี้นะครับ เพิ่นเอาเบิดทุกสายพันธุ์เลยนะครับ อ่าก็สิมีคาเวนดิชนะครับ กล้วยหอมทอง กล้วยอีเตาะหรือว่ากล้วยหอมโบราณนะครับบ่ค่อยมีคนรู้จักดอกครับอันนี้ แต่ว่าสุดยอดครับ อันนี้ก็เป็นกล้วยน้ำว้าเตี้ยนะครับ กล้วยเทพพนม กล้วยงาช้าง กล้วยไข่กำแพงเพชร ไข่พัตตะบองนะครับ กล้วยร้อยหวี กล้วยอ่ากล้วยตีบนะครับ ตัวนี้ก็บ่ค่อยมีคนรู้จักครับ แต่ว่ารสชาตินี่สุดยอดเลยครับกล้วยตีบ แล้วก็เป็นเอ่ออะไรสาวกระทืบหอนะครับ เป็นเล็บมือนางนะครับ เป็นเอ่อกล้วยเทพรสหรือกล้วยทิพรสนะครับ กอเดียวสามารถออกเครือได้สองแบบนะครับผมอ่าอันนี้ก็สิเป็นนาคยักษ์นะครับสิเป็นแบบนี้เลยนะครับ กล้วยนาคยักษ์นี่นี่ครับ ลูกเขาสิบักใหญ่เลยนะครับต้นก็สูงใหญ่นะครับ